สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาได้รับสายด่วนเลขไม่ต้องกลับบน
ครับ
ค่ะ เพิ่นว่าเขามาเป็น10งวด
แม่น
แม่นบ่ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้มาทดลองเบิ่งบ่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า เพิ่นให้ชุดเต็มกับให้สองคู่
แม่นชุดเต็มและชุดเน้น
ทุนหน่อยกับทุนหลายเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นว่าเขามาเป็น10งวดปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นให้ฉายาว่า คนรักหวยค่ะ
ครับ
คนมักหวยค่ะท่านผู้ชม อาจารย์มักหวยเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็บ่อยากให้อัดดอกค่ะ แต่ว่าน้ำเชียก็อยากให้ FC เบิ่งค่ะคันว่าเลขบ่ต้องกลับจังซี่ FC มักจังซี่เนาะ
ครับผม
ค่ะคันออกโตกลับเลขเพิ่นบ่เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า
ออกตรงตรงเป็นตรงตรงอย่างเดียว
ต้องตรงอย่างเดียวค่ะ
10 เป็น10หน่วยเป็นหน่วย
ค่ะ10กับหน่วยนี่ เข้ามาเป็น10งวดแล้ว เอาไปฟังเพิ่นเว้าอยู่ในคลิปเด้อค่ะ งวดนี้เป็นงวดแรกที่น้ำเชียมีข้อมูลนำเพิ่นเด้อค่ะย้อนหลังบ่รู้เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยเนาะ
ครับผม
ขี้หมูขี้หมาก็10กว่างวดเกือบ20งวดแล้วล่ะ
ป้าด
บัดนี้
บ่ซ้อมแล้วแบบนี้
เผอิญว่ามันเป็นเลขอยู่ข้างหลัก10น่ะ4ตัวหลักหน่วยก็4ตัว
บนหรือล่างค่ะ
มันสิได้ บนครับ บนอย่างเดียว
อ๋อ บนอย่างเดียว
บัดนี้ผมก็คัดวิเคราะห์ออกมาอันนั้นอันนี้แล้วมันก็สิเหลือบางงวดมันก็สิเหลือแค่มันแล้วแต่นั่นเนาะเพราะว่าผมเอาเลขดับของผมมาตัดนำมานะ
จ้า
แต่ว่างวดนี้นะมันสิเหลืออยู่ประมาณ8ตัวครับผม8ตัวแต่ว่าคัดเน้นๆเลยคือ2ตัว
8ตัวนี่คือประกบคู่8คู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับถือแล้วครับ
อ๋อ 8 คู่บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ครับผมฟังคลิปอ้ายแล้วเว้าดูอยู่แล้วก็
อืม
แม่นของนางเคียหรือของอ้ายก็ที่ได้อัน57นั่นแหม
57
ที่เฮ็ดได้57นั่นแหม
น้ำเชี่ยบ่ฮะ
ที่ของพ่อนายหรือว่าของไผมาแล้วก็เอามาจับใส่
อ๋อของน้ำเชียค่ะ
ประกบ
ครับนั่นล่ะบัดนี้เว้าง่ายเว้าตามตรงเนาะงวดนี้ผมก็มีหลัก10ก็มี5มี4มี3มี2นี่ล่ะเพราะว่ามันเฮ็ดมาหลายงวดแล้วเว้าง่ายว่าตัวเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันที่ผมเฮ็ดมาแต่ใดหลัก10นั่นน่ะ
อืม จ้ะ อืม หลัก10 บนมีห้ามีสี่โตหลักหน่วยบนมีสี่โตแม่นบ่ค่ะ
หลัก แม่นครับงวดนี้ได้4ได้5ได้6
อ๋อ
4 5 6 7งวดเนี่ย
4 4 5 6 7นี่คือหลักใดค่ะ
หลักหน่วยครับ
หลักหน่วย
ครับ
บาดนี้หลัก10ดิบาดนี้ค่ะ
2 3 4 5ครับ
2 3 4 5
ครับผมบัดนี้เลขผมอ่ะเลขดับนี่ก็บ่เคยพลาดจักเที่ย10กว่างวดเนี่ยเลขดับหลัก10ผมอ่ะตัด2ตัด3ออกไปเลยมันก็เลยเหลืออยู่4กับ5ครับหลัก 10
โอ้ บัดนี้อาจารย์เพิ่นก็สิไปแข่งกับพ่อสำเนียงดิ
ก็เหลือสิเหลือตัวเดียวตัว
บัดนี้ตัดเอาแบบแขนๆเลยนะมันสิได้อยู่47กับ57แต่ว่าตัวผมเน้นเลยคือ 57
47 กับ 57 57
ครับบัดนี้หลักร้อยอ่ะมี5มี6มี7มี3ตัวส่ำนี้หลักร้อย
หลักร้อยนี่
เอามาใส่เอาอะ
อันสถิติเดินดีบ่ค่ะ
เดินดีอยู่ครับแต่ว่าห่างสิแพ้อันหลักสิบกับหลักหน่วย
10 หน่วย
ครับผม
อันจากไสนอค่ะอาจารย์นี่โทรมานี่
บ่ต้องเอิ้นผมอาจารย์เลยผมเป็นน้องอ้ายเลาอยู่ปีหนึ่งผมพ.ศ. 19ครับหาแต่ออกอากาศก็ได้เด้อ
น้ำเสียอัดแล้ว
เดี๋ยวเลข
อันก็มาเชียเพิ่นว่าอันบ่ซ้อมแล้วขี้หมูขี้หมาเป็น10งวดแล้วเอาลงเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม
อ่า ผม ผมย้านไอ้ลงก่อนน่ะผมอยากให้แปะใส่ ข้างฝาไว้ก่อนคันเลขถูกก็คือว่าเฮามาเว้ากันเว้าง่ายมันผมบ่ได้ว่าอันเรื่องเงินเรื่องทองหยังเดะผมเว้าว่า
จ้า
ว่าผมสิมั่นใจ100%นะว่าผมบอกแล้วเลขมันก็สิบ่รั่วบ่หยังอะนะหมายถึงว่าเลขมันก็ยังออกตัวผมเฮ็ดอยู่มาตลอดจั่งซี้น่ะมันบ่เคยพลาดจักเที่ยผมก็เลยอยากบอก
เอาค่ะอาจารย์เริ่มเลยค่ะบัดนี้ หลัก10บนค่ะ
มีห้ามีสี่มีสามมีสอง
มี5มี4มี3มี 2หลักหน่วยบน
ครับ แล้ว มีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ด
มี4มี5มี
มีหกมีเจ็ดครับ
6 มี7ค่ะ
ครับผม
หลักร้อยตัวไหนคะอาจารย์
หลักร้อยมีห้ามีหกมีเจ็ดครับ
มี5มี6มี7
ครับผม
ประกบคู่เลยค่ะอาจารย์บาดนี้
ได้ห้าได้สองตัวบนเนาะ
ค่ะ
54 55 56 57
54 55 56 57
44 45 46 47
44 45 46 47
34 35 36 37
34 35 36 37
24 25 26 27
24 25 26 27
ครับผม
ชุดเต็ม
บัดนี้ผมสิมีเลขดับอยู่สองอัน
ค่ะ
ที่ผมมาตัดหลักสิบผมคือมันดับหลักสิบงวดนี้ดับศูนย์กับดับสอง
ค่ะ ดับ0กับ2
ครับ02
0กับ2
02แล้วก็มีสามอีกตัวหนึ่ง ครับผมมี บอกง่ายผมตัดออกมันสิเหลือหลักสิบอยู่แค่สี่กับห้าครับผม
หลัก10เพิ่นเหลือ4กับ5เท่า
ครับผม
เพิ่นตัด3กับ2ถิ่ม
แต่ว่าสัญญาเอาเต็มๆเลยก็บ่มีปัญหามันจังบ่พลาด
ค่ะ
แต่ว่าฉันเอาดับมาตัดนี่ มันก็สิน้อยลงแต่ว่ามันก็เสี่ยงเพราะว่าคันมันเอา16ตัวจั่งใดก็ถูกมาหลายงวดแล้วนะครับ
จักงวดแล้วอาจารย์ปีนี้ค่ะ
ปีนี้นะ
ปีนี้มี19งวดแล้วค่ะ
ผมก็บ่ได้นับมันอยู่ในกระดาษปึกหนึ่ง
งวดนี้เป็นงวดที่ 20
<laughs> แต่ว่าเว้าง่ายๆว่า เออครับผมก็หลายงวดแล้วบัดนี้
ค่ะ
มันถูกมาตลอดผมก็เลยว่าเอ๊ มันสิถือตัวเน้นผมบ่แค่นั้นเองถ้าละงวดน่ะมันสิเป็นจั่งซั้น
อืม
บัดนี้มา เอาเว้าง่ายๆเอาตัวเน้นผมเนาะตัวเน้นบอกกันไปซื่อๆ
จ้า ตัวเน้น
ตัวเน้นผมคือมี47กับ57
47กับ57
เน้นสุดๆคือ57
เน้นสุดๆคือ57
แล้วก็สันติจับ3ตัวผมก็สิบอกว่า557กับ657ครับ
557กับ657
ครับผม
สามตัว อัน แต่ว่าอาจารย์อันที่ว่าได้8คู่อันมีชุดใดแน่มีตัวใดแน่ค่ะ
8คู่กับ54 55 6 57นี่แหละแล้วก็ 44 45 46 47เนี่ยถ้าซื้อเต็มๆมัน8คู่ตัวนี้
อ๋อ อืมค่ะ
หลังจากที่ตัดดับออกไปแล้วมันสิเหลือส่ำนี้
อ๋อค่ะแต่ว่าตัวมักก็คือสองคู่
แต่ว่า สันสิเอาน้อยก็8คู่ผมก็เน้นให้เป็น47กับ57ไปจั่งซั้นนะครับ
อืมค่ะ
ครับผม
ซ่อมเบิ่งก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ครับผม
เอา อาจารย์เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะเมมเบอร์ไว้เด้อค่ะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอาจารย์
ครับผมครับครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมอาจารย์ไม่ออกนามแต่ว่าต้นคลิปน้ำเชี่ยว่า เพิ่นว่าอันคนรักหวย
แม่นคนมักหวยรักหวยเนาะ
ค่ะเว้ากันหลังไมค์เพิ่นก็เลยว่า บ่อยากออกนามเลยเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ เพิ่นอยากบอกแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าเพิ่นว่าให้น้ำเชี่ยเขียนติดข้างฝาไว้เลขมันเข้ามาเป็น10กว่างวดแล้ว ป๊าด นี่ล่ะสนใจตรงนี้ล่ะ
แม่น
สิแม่นหรือบ่แม่นมาเบิ่งนำกันงวดนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นงวดแรกที่นำเสนอเนาะน้ำเชี่ยเห็นว่าเลขเพิ่นหลักร้อยคือหลักร้อยหลักสิบคือหลักสิบหลักหน่วยคือหลักหน่วย ค่ะ เอาหลักร้อยงวดนี้อาจารย์ไม่ออกนาม เป็นงวดแรกเนาะ
ครับ
16 ตุลาคม68เด้อค่ะ567หลักสิบ5 4 3 2หลักหน่วย4 5 6 7เพิ่นว่าเลขเพิ่นติดดับเพิ่นตัดตัวใดให้เถ่า
3กับ2ครับ
3กับ2บนเนาะ
แม่นหลักสิบ
ค่ะ หลักสิบเพิ่นสิตัด3กับ2ถิ่มเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะถ้าประกบชุดเต็มไปก่อนจะได้16คู่เด้อค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็4โตนี่ก็4โตประกบกันเลขบ่ต้องกลับถ้าออกโตกลับแสดงว่าเลขเพิ่นหลุดเพิ่นว่า
ครับ
เอา16คู่ถ้าออกตรงเข้ามาเป็น10งวดคือเพิ่นว่าคุ้ม เนาะ
แม่น
ประกบคู่แล้วค่ะ54 55 56 57 44 45 46 47 34 35 36 37 24 25 26 27ค่ะ นี่แหละค่ะชุดเต็มแล้วค่ะ ซึ่งเพิ่นตัด3กับ2หลัก10แล้วค่ะ เพิ่นตัดถิ่มเลย
แม่น
ค่ะถ้าติด3กับ2เพิ่นสิบ่เอาเด้อค่ะบน
แม่น
ค่ะแต่ว่า เพิ่นว่า ลงไปก่อนเป็นชุดเต็มมันเข้าดีเพิ่นว่า นี่2แถวนี่เพิ่นบ่เอาเหลือ2แถวที่บัดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เหลือ2แถว ปู่ศรีสะเกษดับ4อีกบัด
<laughs> ครับ
เอา ปู่ศรีสะเกษดับ4ตัดอีก1แถว2แถว3แถวจาก16เหลือแถวเดียว4คู่
เด้ แม่น
ค่ะ4คู่ ค่ะ พอบางพี่ดับหยังคือเถ่า
ดับ6กับ4 6 4 4 6
6 4 4 6นี่ก็ไปแล้วเนาะ
เอาน้ำเชื่อแถวแรกหา4นี่ก็ไปแล้วเด้นะเหลือ3ตัวแล้ว
เหลือ3คู่
แม่น
55 56 57ค่ะท่านผู้ชมเนี่ย นี่ถ้าพูดถึงว่าตัดเลขดับเนาะ
แม่น
นี่ มี FC คอมเมนต์อยู่ดิเถาว่าเลขงวดนี้จะบ่ออก55บ่55
<laughs> หัวเราะเลย
ค่ะ เอาลองเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม เทียเลขดับเอาบ่อยู่
ครับ
ค่ะ แต่ว่าแม่เลขลอกบนเพิ่นก็ ดับม้วนนี่ดิเฒ่ามี3มี2อยู่ดิ
แม่น
ค่ะมี4พร้อมเอา ลงความเห็นกันแล้ว ค่ะเอามีชุดเน้นพร้อมเด้อค่ะมีชุดเน้นด้วยค่ะ อาจารย์เพิ่นเน้นให้57และ47ค่ะเพิ่นมักคักก็คือ57เนาะ
แม่น
ตัวเน้นเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่57ไม่ต้องกลับ3ตัวบน557 657ค่ะท่านผู้ชม657นี่แหละค่ะ ชุดเน้นนะค่ะอันนี้น้ำเชี่ยกับกองมะเชี่ยตัดดับ แล้วแต่ FC สิมักเนาะ
ครับ
ค่ะเหลือแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ ถ้าเป็นไปตาม ข้องเก่าเนาะ
แม่น
ค่ะถ้าคิดว่าเลขเพิ่นสิเข้าค่ะ เอา คลิปต่อไปมาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมพอเองสบับนี้เท่า
ครับเลขบนเนาะ
เต็มเต็ม นี่เขาดีเขาดูที่เท่าคือกันกับอันนี้ อันนี้เป็นบนรางดิอันนี้บนอย่างเดียว นี่ค่ะแล้วก็ถูกแล้วไม่ต้องถามหาเด้อค่ะท่านผู้ชม มาแล้วค่ะเพิ่นจัดให้ FC ไปเอาบุญเราก็มาเบิ่งคลิปในเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าอยากให้ออกคลิปเนาะ
ครับ
เพิ่นมาใหม่ซ่อมเบิ่งก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
ค่ะ ขายครีมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอา ถ่าย FC เพิ่นสนใจครีม
ครับ
กับสบู่ของน้ำเชียเด้อค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
0984740683 ครับผม
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม สบู่กับ เซรั่มค่ะ
ครับผม
สบู่นี่ แก้ฝ้าเด้อค่ะท่านผู้ชมแก้ฝ้าหรือว่าให้หน้าเฮาใสค่ะ
ครับ
ก็แล้วแต่พูดถึกอีกละบัด
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ที่น้ำเชี่ยใส่ค่ะ มีอยู่แค่นี้ค่ะท่านผู้ชม กับครีมกันแดดนี่น้ำเชี่ย เปลี่ยนไปเรื่อยค่ะครีมกันแดดค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะครีมกันแดดค่ะ น้ำเชี่ยจะใส่สบู่ค่ะ เช้าแลงค่ะก่อนอาบน้ำนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ ให้หน้าเฮาใสค่ะท่านผู้ชม ให้หน้าเกลี้ยงออกค่ะ
กลับมาเชียร์ใส่ประจำได้ครับผม
ค่ะ เกลี้ยงสอใสออกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซ็ตหน้าให้แห้งแล้วก็ ต่อด้วยเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มเฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะบ่แห้งบ่เหี่ยวให้หน้าเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะหน้านุ่มค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ค่ะ แต่ว่าเมีย FC เอาไปใส่เพิ่นว่า หน้าตึงดีเด้
แม่นชุ่มชื่นตึงดีครับผม
ค่ะ แล้วเพิ่นก็กลับขึ้นมาใส่อีกเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ชุดยอดฮิตค่ะ ทดลองก่อนค่ะ ถ้าแสบ ถ้าแพ้ ถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมสองตัวนี้ค่ะ น้ำเชี่ยใส่แค่นี้ค่ะ สบู่แล้วก็มาเซรั่มเสาแรงเด้อค่ะเสาแรงค่ะ ถ้าบางๆก็ได้ค่ะท่านผู้ชมให้ทั่วถึงค่ะ นี่ค่ะแล้วก็น้ำเชี่ยก็ตามด้วยกันแดด กันแดดนี่ หาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า น้ำเชี่ยกับเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ
ครับแม่น
ค่ะ แป้งตลับกับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับกันแดดในตัวน้ำครับผม
ค่ะบ่ติดผ้าปิดจมูกพร้อมค่ะ ต่อมาก็จะเป็น ครีมทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะครีมทาผิว
กลิ่นน้ำหอมพร้อมเนาะ
ค่ะ
ครับ
กินหยังเฮ้ยเถาะ
กลิ่นกุหลาบอ่อนๆได้ครับผม
ค่ะ
ครับเป็นเนื้อเจลครับผมเหมือนเซรั่มเลยครับ
ค่ะเนื้อเจลค่ะ ถ้าจังใดกะ ลองใส่เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะของดีบอกต่อค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ